โอเคครับ ต่อจากช่วงที่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอา C major scale ลองมา improvisation ดู ในคอร์ด backing track ที่เป็นเหมือนเมื่อวานนะครับ วิธีการของผมที่ง่ายที่สุดเลยคือ เราเลือกฟอร์มมาสักฟอร์มหนึ่งแต่ผมจะเป็นคนที่จะเลือก เล่นอะไรที่จะเลือกมาให้มันพ้นคอกีตาร์ไว้ไว้ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆได้ไหลมา ผมจะใช้ฟอร์มนี้ แต่สิ่งที่ผมที่จะให้ทุกๆท่านลองโซโล่ ผมจะไม่ใช้ทั้งฟอร์มโซโล่ ผมจะใช้แค่สามโน้ต คือในฟอร์มเนี่ยครับ ให้ทุกๆท่านเลือกมาแค่สามโน้ต อะไรก็ได้ ผมจะเลือกสามโน้ตนี้ ผมจะเลือกตัว D ตัว E ตัว G ผมจะเลือกสามโน้ตนี้ เหตุผล เหตุผลที่ว่าทำไมต้องค่อยๆเลือกสอง สองโน้ตก่อนสามโน้ตก่อน เพราะว่า ถ้าผมให้ทุกๆท่านลองลุยเป็นทั้งฟอร์มเลยเนี่ย แน่นอน คือทุกๆท่านจะติด improvisation หรือจะติดโซโล่เป็นฟอร์มสเกลนั้นแน่นอน อันนี้คือวิธีที่ทลายบล็อกสเกลนะครับ อันนี้ที่ที่ผมแนะนำ คือจะไม่ติดเป็นบล็อกสเกล ให้เล่นเป็น นี่ครับเลือกมาสามโน้ต คืออึดอัดแน่นอน แต่ขอให้ ทุกๆท่านนึกถึงสมมุติเขาสมมุติเราไปซื้อคอนโดคอนโดหนึ่ง แต่สมมุติเขามีเฟอร์นิเจอร์ให้สาม สามชิ้น มันเหมือนว่าเราจะต้องจัดวางละ ออกแบบยังไงแล้วว่าเฟอร์นิเจอร์สามชิ้นจะไปวางห้องไหน เออโทษนะจะไปวางมุมของห้องตรงไหนตรงไหน คือจะใช้แค่สามโน้ต เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมใช้จะใช้โซโล่ยังไง จะใช้หลักการของของ improvisation ทั้งหมด rhythm pitch เสียง pitch เสียงนี่อาจจะไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันได้แค่สามโน้ต phrasing วลีประโยค อันนี้สำคัญมาก สี่ feeling เดี๋ยวลองดูนะครับ backing track เหมือนเดิมครับ คอร์ด C ต่อไป A A minor ใช้แค่สามโน้ตนี้นะครับ อ่าดูนะฮะ ค่อยๆค่อยๆเล่นไปครับ เล่นโน้ตเดียวก่อนก็ได้ครับ ให้รู้สึก เล่นซ้ำไปอีกได้ครับ เห็นไหมครับ มี phrasing มีประโยควรรคตอน เห็นไหมฮะ มีประโยค ผมคงไม่เล่นแบบ ผมคงไม่เล่นอย่างนี้คือมันไม่ธรรมชาติคือผมจะเล่นเหมือนเราพูด เหมือนเป็นวลีประโยคถามกัน ค่อยๆเล่นเลยครับ ถ้าเรายังนึกอะไรไม่ออกก็หยุด stop ฟังคอร์ดฟัง sound แล้วค่อยเริ่มเล่นใหม่ อ่ะสมมุติผมเล่นตันละสมมุติผมเล่น สมมุติผมเล่นจนไม่รู้จะเล่นแล้วหยุดครับ เอาใหม่ฟังมันใหม่ โอเคเริ่มประโยคใหม่ ซ้ำได้ครับ ประมาณนี้ครับอันนี้คือหลักการที่การเอามา improvisation ที่ ยกตัวอย่างได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวลองให้ทุกๆท่านลองไปฝึกซ้อมกันเพราะเรื่องพวกเนี้ยใช้เวลาหน่อย ค่อยๆเล่นไปครับใจใจเย็นๆอึดอัดแน่นอนสามโน้ตอึดอัดแน่นอนแต่ขอให้ทุกๆท่านลองดูลองลองดูนะครับแน่นอน ก็แล้วก็แนะนำอีกอีกอย่างอ่า เมื่อกี้เอ่อผมลืมไปนิดนึงนะครับที่เลือกสามโน้ตมาก็คือ เอ่อเพื่อนๆก็ เลือกโน้ตข้างบนก็ได้นะครับสามโน้ต อันไหนก็ได้ นะครับผมแต่เมื่อกี้ผมแบ่งเป็นสามโน้ตข้างล่างนะครับ ก็วันนี้มีเท่านี้นะครับขอให้สนุกกับการฝึกซ้อมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ